เอาคาดาราหน่อยฮะ
เดี๋ยวไปเติมลิฟต์
สวัสดีค่ะมันกลับหัวปะ
ดา ดารากับนักแสดงเอาอะไรอ่ะ
กลับ
เป็นไร
หัวเข้ม กลับหัว
ไม่หัวเธอไม่ใช่หัวกล้องก็ไม่ใช่อ๋อ
เงียบ
อีหยังวะ จังซี่บอก
ครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
มันกลับหัวปะ
ดารากับนักแสดงเอาอะไรอ่ะ
กลับ
เป็นไร
หัวเข้ม กลับหัว
ไม่หัวเธอไม่ใช่หัวกล้องก็ไม่ใช่อ๋อ
เงียบ
อีหยังวะ จังซี่บอก
มาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เอ้า
อ่ะไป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 อ่ะอ่ะ
ไปไหนอะรถมายัง
โอ้ยกว่าจะได้แต่งตัวกันแต่งหน้ากัน อ่ะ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 
เสียงสองไปอีก เสียงสองไปอีก แล้วนี่ช่างแต่งหน้าแบบ อะ เกลุกเหรอ